มาแต่งหน้าแบบ Holiday Makeup Look กันดีกว่าค่ะ ลุคนี้เนี่ยจะเน้นเครื่องสำอางที่ติดทนนานอยู่ได้ตลอดทั้งวันค่ะ ใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นจะได้ไม่ต้องพกไปเยอะนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเนี่ยไม่ใช้เวลานานเลยค่ะ ประหยัดเวลามากๆ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการลงรองพื้นค่ะ นี่เลยค่ะ แอร์เลือกใช้ตัวที่แอร์แบบโปรดปรานที่สุดนะคะ ก็คือ Beauty Lush ดี ดี Cream นะคะ อันนี้เป็นสูตรออร์แกนิกค่ะ แอร์ใช้สีเบจศูนย์หนึ่งค่ะ สำหรับคนที่ผิวผสมผิวสองสีนะคะ ก็ใช้เบจศูนย์สองได้เลยค่ะ แอร์จะลงทั่วหน้าเลยนะคะ ปกติเนี่ย เวลาแอร์ถ่ายคลิปใช้ Beauty Lush เนี่ย จะชอบใช้แปรงใช้ เอ่อ ฟองน้ำบ้างลูกไข่อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าวันนี้นะเดี๋ยวจะลองใช้มือนะ เพราะว่าแอร์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่เกาหลีค่ะ ก็ไม่ได้เตรียมเครื่องสำอางไปเยอะนะคะ เอาไปแค่น้อยชิ้น เน้นตัวที่อยู่ติดทนนานไม่ต้องคอยเติมระหว่างวันค่ะ ดี ดีครีมตัวนี้เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ขนาดใช้มือก็ยังเรียบเนียนสวยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยปิดรอยใหญ่ๆ หรือว่าเข้มๆนะคะ อย่างสิวของแอร์เนี่ยใหญ่มากใหญ่ในรอบ สิบ ปีก็เดี๋ยวจะใช้คอนซีลเลอร์ปิดนะคะ เพราะว่าเฮ้ยสิวตัวเม็ดนี้คือแบบ จมูกแอร์เบี้ยวเลยอะ คือมันจริงจังมากกับเจ้าสิวนี้ โอเค พอลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเซตตัวทั้งหมดนะคะ ด้วยแป้งค่ะ จะได้อยู่ติดทนนานตลอดวันนะคะ หน้าสวยไม่หมองเลยนะคะ ตรงนี้เป็นแป้งเจ้าหญิงนะ Beauty Lush เหมือนกันค่ะ เป็นแป้งเนื้อ matte นะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะเนียนละเอียดมากๆนะคะ แอร์ก็จะใช้พัฟเนี่ย กดกดกดลงไปทั่วใบหน้าเลยค่ะ
Just know I won't run back to you. You had your chance, find somebody new.
สีที่ใช้เขียนคิ้วนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้ากับสีผมของแอร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยตาเราเนี่ยจะลงน้อยมากๆนะคะ แค่ทำให้ดูมีมิติก็พอค่ะ ก็เลือกใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงไปตรงกระบอกตาเท่านั้นเองนะคะ บนตาเราเนี่ยจะมีแป้งอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนมีการลงเบสแล้วนะคะ ก็ลงแค่กระบอกตาพอค่ะ ให้ดูมีมิติเท่านั้นพอและแอร์จะเลือกใช้สีที่พิเศษมากๆนะคะ เป็นสีแบบเบอร์กันดี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเป็นอายไลเนอร์แบบน้ำนะคะ อันนี้สี burgundy brown นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงๆนิดนึงค่ะ ด้วยความที่แอร์อยู่เกาหลีนะคะ แอร์ก็จะเขียนตรงหางอายไลเนอร์เนี่ยให้ชี้ลงนิดนึงนะคะ ตามสาวเกาหลีนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วดูแบบดูพิเศษขึ้นมาเลยนะ ในวันพิเศษพิเศษแบบ holiday อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ดูไม่ไม่ซ้ำซากจำเจดีค่ะ เสร็จแล้วแอร์ใช้ดินสอนะคะ เขียนขอบตาด้านล่างนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ทองๆหน่อยนะคะ ลากมาจนถึงหัวตาเลยค่ะ แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยค่ะ มาสคาร่านี่อาจจะใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสองตัวนะคะ มีแท่งสีชมพูด้านบนเนี่ยก็คือเป็นโค้ดนะคะ แล้วก็ลงแท่งสีดำนะคะ ก็จะเป็นไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็ปัดตัวสีชมพูด้านบนทับไปอีกทีค่ะ ขนตาเนี่ยก็จะดูหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ฟูขึ้นค่ะ ปัดทั้งข้างบนข้างล่างเลย ตัวนี้ค่อนข้างติดทนนานอยู่จนเย็นแล้วก็ไม่เลอะนะคะ ก็เหมาะสำหรับการพกไปเที่ยวนะคะ ทีเดียวอยู่แล้วก็ไม่เลอะด้วย ส่วน shading จมูกนะคะ แอร์ก็จะใช้สีที่แอร์ลงตรงกระบอกตาไปนะคะ ในการ shading จมูกค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะลุคนี้ เสร็จแล้วนะคะ ปัดแก้มแล้วค่ะ อันนี้ใช้เป็นสีชมพูอมม่วงนิดๆนะคะ ซึ่งมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ กับสีตาแล้วก็สีปากที่เราลงอยู่นะคะ ก็ เป็นวันพิเศษพิเศษค่ะ ก็ลองใช้เครื่องสำอางอาจจะเป็นชิ้นที่เราไม่ค่อยได้แตะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเลือกไปไม่กี่ชิ้นก็พอ ดูดีว่ามันเข้ากันมากเลยลุคนี้ แอร์จะติดขนตาปลอมนิดนึงนะคะ เป็นขนตาปลอมสั้นๆ สิ่งที่แอร์จะพกออกไปด้วยวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่ลิปสติกนะคะ แล้วก็กาวติดขนตาค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยอยู่ทนติดนานจนเย็นเลย แล้วก็ลุคนี้ออกไปข้างนอกถ่ายรูปสวยด้วย แล้วก็เวลาโดนแสงเนี่ยก็สวยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแอร์ออกไปข้างนอกแล้วเป็นยังไงบ้าง
Just know I won't run back to you.
วิดีโอก็สวยถ่ายรูปมาแต่งแสงนิดหน่อยก็สวยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แอร์พกออกไปแค่ลิปสติกแล้วก็กาวติดขนตาค่ะ แต่ว่าขนตาไม่หลุดทั้งวันเลยจนเย็นนะคะ ดึกแล้วนะคะ อันนี้ห้าทุ่มแล้วหน้ายังเต็มอยู่ค่ะ อ่า <laughs> มีไปเที่ยวด้วย อันนี้ตีหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะมีปากหลุดบ้างแต่หน้ายังเป๊ะนะคะ แล้วก็ตีสามแล้วนะคะ ยังไม่ได้เติมปากไปหมดแล้วนะปาก แต่ว่าหน้ายังสวยอยู่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองแต่งตามกันดูนะคะ ในวันสบายๆนะคะ ที่ใช้เครื่องสำอางไม่เยอะหรือว่าอยากจะเปลี่ยนลุคนะคะ เขียนตาสีแปลกๆบ้างนะคะ แต่ว่าจริงๆในรูปเนี่ยก็ดูไม่แปลกนะคะ ก็ดูแบบสวยเนาะใช่ปะชมตัวเองนะ ทำคลิปออกมาเราก็ต้องชมตัวเอง โอเคค่ะ ยังไงขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูกันมาจนจบนะคะ ถึงวินาทีนี้ก็อย่าลืมติดตาม follow แอร์ตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะ